ช่วงนี้คนในวงการบันเทิงเนี่ยใช้บริการทนายความบ่อยมากนะคะขึ้นศาลกันสนุกสนานเลยคุณผู้ชมล่าสุดนะคะอีกคนนึงที่บอกว่าเรื่องของคดีความก็ยังไม่จบสักทีเนี่ยใครที่เป็นตัวแทนทีมเมียหลวงนะคะต้องฟังคุณผู้ชมค่ะคุณจูน เพ็ญชุลีภรรยาของคุณหนุ่ม กะลาจำได้ไหมคะที่มีข้อพิพาทกันเพราะว่ามีมือที่3เนี่ยเข้ามาในความสัมพันธ์ทั้งที่เธอเองเนี่ยนะคะก็เป็นภรรยาที่ดีมาตลอดเลี้ยงลูกกันมานะคะก็มีการชี้แจงกันไปคุณจูนบอกขอโทษได้ไหมมาขอโทษได้ไหมคุณหยามศักดิ์ศรีดิฉันในฐานะภรรยาหลวงแบบนี้เนี่ยแล้วก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะมีการจ้างทนายความนะคะแล้วก็มีการฟ้องร้องกันด้วยคุณผู้ชมเรื่องยังไม่จบนะเพราะไม่ใช่ขอโทษแล้วจบกันไปเพราะก่อนหน้านี้ก็เหมือนจะไม่ได้ยินคำขอโทษหรือขออภัยใดๆนะคะจากทางฝั่งมือที่3นะคุณผู้ชมซึ่งทางด้านทนายชายพัฒน์ทนายความของคุณจูนเนี่ยนะคะล่าสุดออกมาบอกมีความคืบหน้าแล้วจ้าประชาชนแจ้งผ่าน Facebook ส่วนตัวทนายความบอกเนื่องจากวันที่16 สิงหาคมเนี่ยเป็นวันนัดไกล่เกลี่ยคดีของคุณจูนในกรณีฟ้องร้องเรียกค่าทดแทน10 ล้านบาทจากบุคคลที่3แต่เนื่องจากบุคคลที่3แจ้งว่าไม่ประสงค์ที่จะไกล่เกลี่ยดังนั้นก็เลยมีการนัดไกล่เกลี่ยที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรีในตอนนั้นก็เลยต้องยกเลิกไปนะคะคือทนายความบอกว่ามันยกเลิกได้อันนี้มันเป็นสิทธิ์ของจำเลยนะคะก็เลยมีการนัดครั้งต่อไปเกิดขึ้นในวันที่28 สิงหาคมเวลา 9 นาฬิกาเป็นการนัดพร้อมเพื่อชี้2สถานกำหนดแนวทางนำสืบหรือสืบพยานโจทก์นั่นเองจึงประกาศให้ทุกคนทราบครับและแม่จูนฝากขอบคุณทุกกำลังใจผ่านผมมาด้วยมาฝากขอบคุณทุกท่านเธอบอกเธอสบายดีและมีกำลังใจชอบแฮชแท็กมากคุณผู้ชมแฮชแท็กทีมเมียหลวงและอีกอันหนึ่งแพงที่ไม่ต้องพยายาม เอาสิทีมเมียหลวงก็เฮกันไปนะคะเดี๋ยวไปดูว่าจุดจบเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะแต่ทีนี้ในฝั่งของแม่จูนบ้างมาดูปฏิกิริยาของแม่จูนหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงนะสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างนะคะคือในส่วนของคุณจูนเนี่ยเขาก็มีการแชร์โพสต์นะคะที่ทางทนายความเนี่ยได้โพสต์ไปก็คือ repost นั่นเองส่วนตัวเธอก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันนะคะมีการโพสต์ข้อความแคปชั่นต่างๆบอก รออีกนานไหม อย่าล้อเล่นไม่มาก็คิดถึงแล้วแต่ใจเธอหมดเวลาแอบรักซึ่งแคปชั่นเนี่ยไม่เกี่ยวกับเนื้อหาเลยคุณผู้ชมดิฉันนึกถึงเลยคะนึกถึงชื่อเพลงนะคะไม่แน่ใจว่าเพลงนั้นเนี่ยความหมายหรือเนื้อเพลงต้องการจะสื่อหรือสะท้อนอะไรหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นฝั่งของแม่จูนนะยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะเพราะว่าละครเรื่องนี้ค่ะไม่น่าจะจบกันง่ายๆอย่างแน่นอนนะคะก็ดูว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าในส่วนตัวนะก็เป็นกำลังใจให้กับคุณจูนด้วยนะคะในฐานะของคุณแม่ท่าน